วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงคะแนนในสภา ปรากฏว่ารามเกียรติ์ก็มาครับ เริ่มจากผู้นำฝ่ายค้านคุณหมอชลน่านนะครับที่ลุกขึ้นมาซัดรัฐบาลว่าบริหารล้มเหลวทุกด้านทำข้าวของแพงค่าแรงถูกมีปัญหาการทุจริต แล้วก็จี้ให้นายกยุบสภาแล้วก็ลาออก นายกก็เลยลุกขึ้นมาชี้แจงด้วยว่าเปรียบตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนพระรามส่วนฝ่ายค้านเนี่ยเป็นทศกัณฐ์ก็รอดูแล้วกันว่าตอนจบทศกัณฐ์เป็นอย่างไร ไปเริ่มฟังคุณหมอชลน่านก่อนครับ
เอาจิตใจดีๆของท่านครับมามองดูตัวท่านเองบอกกับตัวท่านเองว่า ฉันจะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนในประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีที่สุดโดยการประกาศว่าขอออกจากตำแหน่งนี้ จะด้วยการลาออกก็ได้นะท่านประธานแก้ปัญหาได้เร็วครับ มีครม.ชุดใหม่เข้ามาทำให้สภาเข้มแข็งครับ หรือดีที่สุดก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนครับ ประกาศยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ ขึ้นกับประชาชนว่าจะมอบอำนาจให้ใครไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนั่นคือการแก้ปัญหาโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แพงจนพังทั้งแผ่นดินก็จะแก้ปัญหาได้
ตลอดการอภิปรายผู้นำฝ่ายค้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพุ่งเป้าไปที่ประเด็นรัฐบาลบริหารล้มเหลวส่งผลให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำข้าวยากหมากแพงค่าแรงถูกแก้ปัญหาโควิดไม่ได้และยังมีโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรอีก ส่วนการบริหารราชการแผ่นดินก็สอดทุจริตหลายเรื่องพร้อมปูดข่าวการแจกกล้วยฉีดวัคซีนสสคนละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทด้วย เมื่อถูกพาดพิงแบบนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงว่าข้อมูลที่ฝ่ายค้านกล่าวมาทั้งหมดชี้แจงได้ทุกอย่างโดยเฉพาะที่บอกว่าบริหารสอดทุจริตอย่าพูดคำนี้กับตนหากไม่มีหลักฐาน ยืนยันตนไม่มีทุจริตเด็ดขาด นายกบอกว่าเรื่องแพงจนพังทั้งแผ่นดินที่ฝ่ายค้านกล่าวมารัฐบาลรับไว้หมดเพื่อดำเนินการดูแลแก้ไขต่างคนต่างเล่นคนละบทบาทจะให้ตนเล่นเป็นพระลักษณ์พระรามก็แล้วแต่ท่านอยากเป็นทศกัณฐ์ก็แล้วแต่ดูหนังดูละครก็ขอให้ย้อนดูตัวคนเล่นละครด้วย ตนก็โดนพวกท่านดูอยู่ฉะนั้นต้องดูตัวละครอื่นด้วยมันถึงจะสำเร็จประเทศไทยใหญ่กว่ารามเกียรติ์มากไปฟังนายกพูดจังหวะนั้นครับ
เพราะฉะนั้นขอให้เอาข้อมูลไปพูดกันด้วยข้อเท็จจริง และเข้าใจซึ่งกันและกันที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้มีอารมณ์มาเลยเนี่ย นะผมไม่ได้โมโหอะไรทั้งสิ้นแต่ผมจะต้องรีบพูดหน่อยผมเรื่องมันเยอะไง ถ้ามีอะไรก็ตามที่ที่มันมันเป็น ข้อเท็จจริงที่ผมจะไปใช้ประโยชน์ ผมก็จะรับไปแก้ไขขอบคุณฝ่ายค้านนะครับไม่ว่าจะแพงว่าจะจนจะพังทั้งแผ่นดินเรื่องของคุณเนี่ย ผมรับได้หมดอะนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเล่นกันคนละบทบาทอยู่แล้ว ท่านให้ผมเป็นพระลักษณ์พระรามก็แล้วแต่ ท่านอยากเป็นทศกัณฐ์ก็แล้วแต่ ดูหนังดูละครก็ขอให้ย้อนดูตัวคนเล่นละครด้วย ผมก็ถูกท่านดูอยู่ นั้นทุกคนก็ต้องดูตัวละครอื่นๆด้วย มันถึงจะสำเร็จประเทศไทย ใหญ่กว่ารามเกียรติ์เยอะ
อย่างไรก็ตามหลังฟังการอภิปรายทั่วไปนายกบอกว่าอันไหนที่ไม่ใช่ก็ชี้แจงไปยืนยันว่ารัฐบาลทำทุกมิติที่กล่าวมาทั้งหมด เมื่อถามว่าที่นายกพูดว่าฝ่ายค้านเป็นทศกัณฐ์และตัวนายกเป็นพระรามหมายความว่าอย่างไรพลเอกประยุทธ์ก็พูดย้อนกลับมาว่าอย่าให้พระรามแผลงศรบ่อยก็แล้วกัน ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีที่นายกเปรียบเทียบตัวเองเป็นพระรามพระลักษณ์นะครับว่ามีคนอื่นไปพูดกับนายกแล้วก็เปรียบว่าเป็นอย่างนั้นนายกก็เลยพูดไปเป็นการเปรียบในสภา เมื่อถามว่านายอนุทินก็เปรียบตัวเองว่าเป็นนางสีดาแล้วคุณวิษณุล่ะจะเปรียบตัวเองเป็นตัวละครใดในเรื่องรามเกียรติ์ คุณวิษณุบอกว่าผมเหรอพี่เพกมั้งนักข่าวก็เลยถามต่อว่าแต่พี่เพกเคยอยู่กับทศกัณฐ์มาก่อนนะ นายวิษณุตอบกลับทันทีเลยนะครับว่าสุดท้ายตอนหลังพี่เพกก็มาอยู่กับพระราม ก่อนจะพูดว่าพูดเล่น ไม่ได้เป็นหรอกพี่เพกเป็นพระวิษณุซึ่งเป็นเทวดาองค์หนึ่งและพระวิษณุก็คือพระนารายณ์นะครับเป็นร่างหนึ่งของพระรามด้วยครับ